โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เอาละไปเดินสวยๆเข้าไปทีละแถวเลยไป
เดินเป็นแถวนะคะเพื่อนๆไปค่ะ
นะคะ
อะไร
เดินเลยเหรอ
แตกถึงแตกถึงแตกถึง อะไรนะแตกถึงแตกถึง
อย่าแซงแถวกันค่ะ
แตกถึงแตกถึงแตกถึง
ตาแลบแป๊บถึงแป๊บถึงแป๊บถึงตาแลบแป๊บถึงแป๊บถึงแป๊บถึง
ก็ถือว่าเราคุยรายละเอียดก่อนก่อนลีมาแล้วนะลูกนะ ตรงนี้ก็คงจะไม่มีอะไรที่จะต้องคุยเพิ่มเติมนะลูกนะ
ยังไงคะคุณนาย
ก็คือจะเป็นสิบห้าปะทะสิบห้านะลูกเป็นในในโซนประชาชนกับประชาชนนะลูกนะ
ค่ะ
เล่น story สามารถเล่นได้ ไม่สามารถห่อได้นะลูกนะ เป็นการตีทิ้งไฟเรียกหมอเคสหมอปกติ
ดูดีค่ะ
ทิ้งไฟนี่อุ้มคาเท้าได้ใช่ไหม
โอเค ลูก
แล้วมัน
ทีนี้
อุ้มคาเท้าทำไมนะ
ดูได้เลย มันจะมีมันจะมีกฎอยู่ส่วนหนึ่งก็คือ ในกรณีที่ที่ไม่มี story bypass ก็คือ story ที่ขึ้นตรงกับทางทางแคร์นะลูกนะ
ค่ะ
ณตรงเนี้ยสามารถ อุ้มศพได้เคลื่อนย้ายศพได้ แต่ในกรณีที่มี story bypass เนี่ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวทาง ทางหมอเนี่ย คุณหมอเนี่ยเขาจะประกาศว่าเออมี story bypass นะให้ยกเลิกการอุ้ม อุ้มเคลื่อนย้ายหรือว่าอะไรก็ตามใด
คืออะไรว่าบายพา
ๆ เพราะฉะนั้นเวลาเรียน story ต้องดูประกาศจากทางหน่วยงานดีๆนะลูกนะ แล้วก็ที่ยายอยากจะย้ำก็คือ เรื่องคำหยาบ นะ เรื่องกฎ พวกคำพูดคำอะไรเงี้ย มันจะมีคำที่พูดได้กับคำที่พูดไม่ได้ เพราะฉะนั้น จำให้ดี อันไหนคำอันไหนที่มันพูดได้ อันไหนที่พูดไม่ได้นะลูกนะ เราเล่นด้วยกันสนุกสนุกนะลูกนะ
โอเคค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวยายขออนุญาตให้ฝั่งที่เป็นคนนำเรื่องขึ้นมา ลงทะเบียนก่อนนะลูกนะ มา
ฝั่งสีดำไปเข้าแถวลงทะเบียนตรงยายได้เลยจ้ะ
ไอ้บักก้าไม่เรียกเพื่อนเลยโอ้ยเพื่อนมึงยืนเป็นบอยแบนด์อยู่ตรงนั้นอ่ะ
เพื่อนๆเราไหวไหมคะ
เจอเมื่อกี้ในเหอะเออ เรามันเจ๋งอยู่แล้ว
จริงค่ะ คือเจอที่ไหนใส่ที่นั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมีบงหัวหมูหมุนนะมี
กระดูกยายปะเนี่ยครับอีกกักอะไรนะ
จะจะจะทำให้ดู
โอ้จะไม่ถามเลยแล้วจบยังไงถึงจะชนะพี่เจน
สิลองถามหน่อยสิเพราะป้ายังคิดไม่ออกเลยมันจะจบยังไง
มันจะจบยังไงหรอคะ
อ่านั้นเราก็ต้องคุยกับเขาตกลงว่าเออเราจะเล่นแบบไหนแบบไหนอะไรเงี้ยเราต้องคุยกับเขาละค่ะว่าแบบเออจะได้รู้จุดสิ้นสุด
ถามเขาก่อนไหมว่าจะจบ
พี่มาด้าคะเราจะจบยังไงหรอคะ
แต่ที่เรารู้ใครแพ้
ยังไงดีล่ะ
ต้องโกนหัวนะคะ
ที่เราบอกอะว่าถ้าถ้าใครแพ้ก็ต้องโดนหัวถูกไหมคะ
ถูก
แล้วมันจะนับ
เอาแบบไหน
แต้มยังไงล่ะ
เราจะนับแต้มยังไงดีอะ
นับเป็นไฟก็ได้
แบบว่าเล่นไฟใหญ่เลยอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วถ้าหนูเจอตัวหลุดล่ะ
หลุด
เจอตัวหลุด
หลุดก็ป่าปลายไง หลุดก็ป่าปลายไง
อย่างนี้ต้องบอกเขาว่าเราศพต้องต้องต้องอยู่กับเราอย่างอย่างน้อยสิบศพถูกไหมแต่อีกฝั่งอย่างน้อยสิบศพถึงถึงว่าเป็นไฟใหญ่ถูกไหมถาม
เอาไหม
ก็คือสิบคนขึ้นไปเหรอนะเพิ่งจะเป็นไฟใหญ่
ใช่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 
ถ้าเจอตัวหลุดอย่างนี้ไม่นับใช่ไหม
ถูกตัวหลุดก็ขำๆป่าปลายพอได้มีไฮไลท์ติดมือ
ตัวหลุดรวมมาเป็นสิบคนก็ได้ถูกไหมล่ะ
ได้ได้ได้หมด
เอาห้ามเหลี่ยมนะต้องลงลงให้หมดก่อน
ลงลงรถให้หมดนะห้ามเหลี่ยม
ใช่
ไม่เหลี่ยม
ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ
ได้ได้เลย
พูดอย่างนี้น้ำเสียงดูไม่น่าเชื่อถือเลยอ่ะ
เอาจริงๆลงรถหมดลงรถหมดเดี๋ยวไฟใหญ่เลย
อย่าอย่าไปกลัวเกลเดี๋ยวจะทำให้ดู
เตรียมตัวไว้เถอะค่ะ
โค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 
เขาคงไม่กล้าเหลี่ยมหรอกชื่อตั้งบาก้า
โอ้เหลี่ยมเลยครับเจ๊
ถูกไหมล่ะ
ฟอดิ
จริง
ฟอดิเกลฟอดิแห่แห่ดิ
ถ้าแพ้นี่เอาหน้าไปไว้ที่ไหนคะเนี่ยรู้ถึงไหนอาถึงนั่นเลยนะคะ
อุ้ย
พี่มาหน้า
ยอมอายอยู่แล้ว
อ้าวคือพูดอย่างนี้คือยอมแพ้แล้วเหรอคะ
ฟังแปลก
ยอมอายแต่ไม่ยอมแพ้นะถ้ายอมแพ้ไม่มายืนตรงหน้าอย่างนี้หรอก
หรอคะ
ใช่แล้วนอมีเดียว
นั่นหนูจะคอยดูค่ะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเก่งสักแค่ไหนเชียโกนหัวสามวันนะคะ
ครับ
แล้วความลับระหว่างเราก็อย่าไปหาบอกใครนะว่าเราหาดักตบคนอื่นไม่ได้เลยต้องมาตีกันเองเข้าใจไหม
อันนี้บอกไปหมดแล้วนะ
พี่มาค่าคะแล้วเรากี่
เป็นความลับของแค่เราสามคน
โอเคโอเคได้
กี่ไฟอ่ะ
เอาเชิญ
เอากี่ไฟอ่ะ
อีกฝั่งเชิญเลยลูกมา
กี่ไฟก็ได้ ไม่นับจำนวนไฟตีกัน
มาก่อนมาลงทะเบียนก่อนไอ้
จนกว่า
น้องเกลลูก
สองวัน
ลงทะเบียนก่อนเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันต่อมามามา
ลงทะเบียน
ใช่
สองวันนะนี้
เออเอาเอาเอาคนแรกมาก่อน
ไปรวมเพื่อนได้เลย
คนแรกขายคนที่หนึ่งขายลูกเกลหรือเปล่าหรือขาย
หนูก็ได้ค่ะ
อ่าโอเค เป็นทีมที่สองนะลูกนะ เป็นทีมน้ำสองนะลูกน้ำสองสีแดง
ทีมน้
เออ
ระวังยายดุนะคะ
เออเรียบร้อยไปคนต่อไปลูก
ำอย่างเฟี้ยวอ่ะแล้วออกยังไงอ่ะ
ก็กลับเออต่อไปน้องเจนทีมน้ำสองสีแดงนะลูกนะ เข้าร่วมกลุ่มได้เลยลูก
ทีมน้ำกับโกโบ
เกลหนึ่งวันได้ไหม
เออเรียบร้อยมาลูก
ทำไม
หนึ่งวันเต็มๆมาได้อยู่ลาได้วันเดียววะสิ
อ่ะ
เอามา มาต่อเลยลูกคนต่อไป
ถูกไหม
เออแบบว่าหนึ่งไม่หมายถึงว่าหนึ่งวันวันเสาร์แบบเต็มๆไปเลยได้ไหมสองลีอะไรอย่างเงี้ย
นาบสองนะลูกนะนาบสองนะไม่ใช่นาบหนึ่งนะ
ลีหลังเที่ยงคืน
เออ เรียบร้อยลูกคนต่อไปลูก
ถึงวันที่เท่าไหร่เอาใหม่
ทีมนาบสองสีแดงนะลูกนะ
เพื่อนอยากได้วันที่เท่าไหร่นะถึงกี่โมง
ทีมนับสองสี
เล่นลีเดียวได้ไหม
ลูกนับสองนะเออนั่นแหละ
คือวันพรุ่งนี้รี peak time peak time มาได้ไหม
peak time ทั้ง peak time โอเค
ใช่แล้วก็หลังหลังจากเนี้ย
ก็คือหลังเที่ยงคืนวันนี้ถูกไหมก็คือจบ
นับสองจะรู้
ถูกไหม
นับสอง
ลูกกูไปปลูกผมเมื่อไหร่
แล้วก็เซรามูน
ใจเย็นอยู่ไม่ได้ใจร้อน
กูนึกว่าใครก็ไม่รู้คนเนี้ยแบบเออ
โรซาเบลเบลโรส
ไม่ได้ใส่ลงทะเบียนไม่ลูก
โรซาเบล
อ่ะมาคนต่อมาเลยลูก
แล้ววันนี้เราจะเล่นไหมหมายถึงออกไปจากงาน
เล่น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 
อ๋อเล่นโอเค
ก็คือเล่นทั้งวันเล่นทั้งวัน
เล่นทั้งวันหมายถึงว่าเล่นทั้งวันถึงเนี่ยถึงปี
ถึง
โอเคค่ะ
หลังเที่ยงคืนพรุ่งนี้
ใช่
ใช่หลังเที่ยงคืนวันนี้หนึ่งวันเต็ม
โอเครับทราบ
ก็คือถึงตีสามพรุ่งนี้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวถามให้หน่อย
หรือว่ายังไง
ตอนนี้อย่างเงี้ยเล่นลูปได้ไหมได้ใช่ป่ะปกติจะใช่ไหม
เดี๋ยวถามให้ เพื่อนเพื่อนสงสัยอะไรถามยายเขาไปได้เลยนะ
โอเคก็คือ
ไม่เอางี้เสร็จเนี่ยเสร็จเนี่ยเราไปตกลงอะเกลเกลไปตกลงว่าเรา
ก็คือตั้งแต่วินาทีนี้จนถึงตีสามพรุ่งนี้
เออ
เนาะ
แค่นั้น
พี่มาด้า
ว่าไง
เดวขอถึงตีสามพรุ่งนี้
ถึงเที่ยงคืนพรุ่งนี้
ได้
เนาะเราก็มาจบหลังรีไหมเกล
หรือว่าถึงถึงเที่ยงคืน
เอาง่ายเรื่อยๆเที่ยงคืนไหม
ตีสาม
เออ
เที่ยงคืนพรุ่งนี้ไหมเจ๊
ใช่เที่ยงคืนพรุ่งนี้
ได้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 
พรุ่งนี้หรือถึงตีสามหลักให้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 
หกโมงพรุ่งนี้หกโมงเช้าพรุ่งนี้
เที่ยงคืนหรือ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 ตีสาม
เที่ยงคืนก็ได้เจ๊
โอเคเที่ยงคืน
เฮ้ยวันนี้วันอะไรอ่ะอู้วันนี้วันศุกร์แล้ว
อะไรวะวันศุกร์
เสาร์หันสาวของฉัน
ไงล่ะ
ถึงเที่ยงคืนดีกว่า
เที่ยงคืนเที่ยงคืนเที่ยงคืนวันเสาร์ผมมีธุระ
เที่ยงคืนวันนี้นะโอเค
ใช่ใช่ใช่เจ๊
งั้นก็มึงเที่ยงคืนวันนี้นะมันชอบชุดอะไรแบบเนี้ย
อุ้ย
มันสองวัน
วันเดียววันเดียว ยี่สิบสี่ชั่วโมงเอ้ยถึงเที่ยงคืนในวันที่สิบ
ไอ้หนูลูกไอ้ไอ้ทีมนับสองนี่ทำไมคนมันสิบสามคนนะลูกใครยังไม่ได้ไปกดลงทะเบียนไหมน่ะ
มีใครยังไม่โดดไหม
ยังไม่มีกดเลยดิ
เนี่ยตอนยายนับแถวได้สิบห้าทำไมในรายชื่อมีสิบสามนะลูก
มีใครไม่ตรวจไหม
มีชื่อกูไหม
ไปดูหน่อยไปดูหน่อย
มีชื่อเดียวปะ
ให้คนเดียว
อันนี้ทีมอะไรลูกไอ้โกโบสองเนี่ย
เดรี่ค่ะเดรี่ค่ะเดรี่
มันกด E แล้วดูอย่างเดียว
เหมือนกดอีเหมือนไม่ไหวละ
บอกแล้วอย่าดื่ม
เดรี่นับสองแล้วเข้าร่วม
กดเข้าร่วม
ยายจะชื่อจะชื่อทีม
อันที่สองนะพี่นับสอง
ไหมมีชื่อทีมอื่นไหม
ไม่ใช่นะอันนี้นะ
สีแดงอันที่สอง
กูรู้แล้วแต่ไม่มีเขากลุ่มไง
สีแดงอันที่สอง
เรามีชื่อทีมไหมอ่ะ
ทีมนางคว้า นางคว้า
โอ้ทีมอันนี้ทีม
ฝั่งเจนชื่อนางคว้านะคะ
โอ้นางคว้านะลูก
มีชื่อทีมแล้วครับ
ชื่ออะไรไหน
สเต็ปเบิร์นข้าวครับ
สเต็ปเบิร์นข้าวอืมหิวนะมึงโอเคโอเคโอเค ไอซีเบิร์นไม้โอซีเบิร์นข้าวใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
โอเคลูกเข้าใจได้เอาก็เดี๋ยวณตรงนี้เดี๋ยวยายจะได้ยายไปเช็คก่อนคนมันครบสิบห้า
คุณยายนะ
จ้าลูก
แล้วถ้าแบบว่าแบบนี้แบบมีเรื่องอยู่อย่างนี้เล่นลูปได้ไหมคะ
อันนี้ที่มี story ที่ที่เซอร์อานี่ยายพูดก่อนนะ คือณตรงเนี้ยที่หนูตีกันเนี่ย มันอยู่ในในมิติหลักก็คือมิติหลักที่ไม่ต้องย้ายเซิร์ฟเวอร์ย้ายมิตินะลูก ตรงเนี้ยสามารถเล่นกิจกรรมที่อยู่ภาคพื้นได้ ภาคพื้น
อ๋อ
แต่กิจกรรมที่หนูต้องกดเอฟ
แต่
สี่ เออนั่นละห้ามเข้าใช่ลูก
เปลี่ยนเปลี่ยนชุดได้ไหมถาม
อย่างนั้นเลยจะเป็นอย่าง
เปลี่ยนได้มีเปลี่ยนชุดได้ แต่ว่าเดี๋ยว
เปลี่ยนชุดได้
มันจะมีวงกลม
ได้เดี๋ยวมันจะมีสัญลักษณ์บนหัวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออีกคนนึงให้ฝั่งนี้นะ โอเคแล้วก็ยายยายพูดไว้ก่อนนะลูกนะโดยความที่ยายไม่รู้นะว่าอันนี้อาจจะเล่นกันขำๆหรืออยู่จะอาจจะมีอารมณ์ขึ้นมาแต่ยายขอย้ำไว้ก่อนว่า ทั้งฝั่งทั้งฝั่งชุดดำนะลูกไอ้เบิร์นข้าวเนี่ยยังไงก็ยายก็อยากให้ safe safe หน่อยนะลูกนะเขา
ครับ
โอเคนะพอจะรู้รู้นะลูกนะ
ครับครับ
เออเพราะว่าเขาก็มีทั้งผู้หญิงแล้วก็มีทั้ง แอล จี อะไรก็ตามตรงนี้ยายอยากให้ safe หรือระวังคำพูดนิดนึง
ครับ
จ้าลูก
เดี๋ยวย้ำให้อีกรอบครับยาย
ได้ลูกได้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 บัฟอะไรบัฟตามกฎบัฟได้หมดเลยลูกแต่อะไรที่มันผิดกฎก็เลี่ยงๆกันหน่อยพยายามมีสตินิดนึง
ได้นะคุณยาย
ได้เลยลูกได้เลยลูกอ่ะโอเค ในตรงนี้เรียบร้อยนะเป็นอ่ายายย้ำอีกทีหนึ่งนะลูกนะเบิร์นข้าวเพิ่มคนได้นะลูกหลังจากนี้นะเพิ่มได้แต่ออก
ตื่นจากความฝันครับคุณยาย
ออกไม่ได้นะเพิ่มได้แต่ออกไม่ได้อ่าโอเคเดี๋ยวหลังก็คือหลังจากเนี้ยได้จะให้ดูตรงนี้นะลูกนะแต่ยายจะเปิดอ่า
อุ้ย
เห็นไหม
อะไรอ่ะ
เห็นบนหัวไหมเห็นไหมลูก
จัง
ครับผม
ว้า
อ่า ตรงนี้นะลูกนะ อันนี้จะเป็นการการันตีว่าเราเล่น story กับใครก็คือเราก็จะเห็นข้างบนหัวนั่นแหละ
ค่ะ
นะอย่างที่เห็นกันเลยนะลูกนะ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เล่นกี่วันอะไหน
เล่นกันถึงเที่ยงคืนวันนี้ค่ะ
เล่นถึงเที่ยงคืนวันนี้ โอเคลูกแล้วก็ตามสัญญาบวชใช่ไหมบวชสามวันใช่ไหมใครแพ้
หัวสามวันค่ะ
อ่าโอเคโอเคลูกโอเค แต่ถ้าสมมุติว่าอ่ะเล่นเล่นไปแล้วโอ๊ยไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยมันท้อเรืออะไรอยากจะจบมา มาได้มาหายายได้เลยลูกโอเคนะรับทราบทั้งสองฝ่ายนะลูกนะ
แพ้นะมึง กูขอร้องอ่ะกูไม่อยากโกน
โอเคลูกแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆ หลังจบเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึงเพราะมันจะมีในส่วนที่ติด cooldown ติด protect หรืออะไรก็ตามตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังจบนะลูกนะ
ถึงเที่ยงคืนอีกวันหนึ่งเลย
โอเคลูกเรียบร้อย เชิญได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
เริ่มตีได้ตั้งแต่ออกจากหน้าบูมแคร์เลยนะ
เดินหนูหน้าบูมแคร์น้องตี
โดนล็อก
ล็อกล็อกโดนโดนล็อก
อันนี้ยายบอกก่อนเดี๋ยวยายยายนะลูกนะ ออกไปหน้าบูมแคร์นะ ตีกันได้ แต่ว่าหน้าบูมแคร์หน้าถนนตรงนู้นนะ ไม่ใช่ข้างหน้านี้นะ
โอเคค่ะ
หน้าถนนนะลูกเอาไป เรียบร้อยลูก
เอาใช่ไหมที่เราบอก
หน้าถนนนะหน้าถนนนะเพื่อนหน้าถนน
โอ้อย่าตีกัน
หน้าถนนนะเพื่อน
เฮ้ยออกฝั่งซ้ายดิออกฝั่งซ้ายดิออกฝั่งซ้าย
เขาบอกได้ได้ยินปะเนี่ย
รถนะรถนะเพื่อนช่วยเพื่อน
มึงเอาอันนี้
ดูพี่บาเป็นหลังนะ
ไม่คนนึงไม่มีรถหรอ
มันอุ้มศพกับ
หาดูเดียวก่อนเลย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้น จี ที โอ ขึ้น จี ที โอ
เจนได้ศพหนึ่งเจนได้ศพหนึ่ง
กลางหนองเพื่อนกลางหนองคนนึงบีจีหน่อยกลางหนองสองคนแล้วนะกลางสองคนแล้วนะตรงรถเยอะนะ
เพื่อนแกมาชุบเพื่อน
กูมาทางอันนี้กูส่งเขามาไว้ทางโรงพยาบาล
ขึ้น จี ที โอ ได้รถขึ้น จี ที โอ ได้
เขามาซ่อนตรงโรงพยาบาลไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
ศพไหนกันศพตรงไหน
ขึ้นรถเอาขึ้นรถไปเลย
โอเค
เฮ้ยมึงตีแล้วมึงดึงศพเข้ามาดิ
หน้าโรงพยาบาลพ่อเราโดนกักหน้าโรงพยาบาล
พี่ตีกันพี่ตี
เอามากักสี่แยก
แล้วเรา
เอามากักสี่แยก
บูธ
ครบขึ้นครบขึ้นครบขึ้นครบสี่แยกมากักสี่แยก
สองศพ
กักสี่แยกเอามากักสี่
แคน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 รวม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 
คนนึง
ที่รถ
หาเพื่อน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 
ศพหนึ่ง
ที่รถ
อืมมาคนชุบอยู่ตรงนี้
สองรถแมวว่างสอง
อ้าวเขาถือศพพี่นี้ไปนะไม่มีใครจะบอก
ที่ไหนอ่ะ มีใครเอารถไปไหม
ว่างสองรถแมวว่างสอง
เหลือคนนึงเหลือคนนึงเหลือคนนึง
เจนคนนึงช่วยเจนคนนึงช่วยเจนคนนึง
เข้าไปช่วยพี่หนีคนหนึ่ง
สี่แยกคนนึงอ่ะ
หน่อยแบ่งหน่อยไปช่วยพี่หนีคนหนึ่งพี่เดียตายพี่เดียตายข้างในหน้าออดี้เห็นปะ
คนนึงนะใครว่า
เขาจะหนีเขาจะไปแล้ว
ถ้าอยู่ในวอล
สี่แยกอ่ะ
แมวนี่มันใช้ได้ไหม
ฮัลโหลไม่ขึ้นรถเลยอ่ะขึ้นรถหน่อยดิ
ว่างหนึ่ง
ตบหน่อยกัน
กูอยากรู้ว่า รถแมวใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ย
หนึ่งรถแมว
หมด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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
หมดแล้วเขาจะหมดแล้วเหรอวงเดียว
มีก็ได้ลองฝึกวิ่งหน่อย
เขาขึ้นรถมา
ไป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 หนีหนี
สถานการณ์จริงมึงต้องชนนะมึงจะให้เขาขึ้นทำไมอ่ะ
เอ้ยนี่
ตาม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 
ไม่เป็นไรแป๊บนึงรอมึงอย่าแยกนะ ถ้าจะชนอ่ะ
ใครไม่รัดเข็มขัดอ่ะ
มาข้างหลังข้างหลังดูดิ
เออเลยขึ้นไปนี่นะ วนหน้าบูมแขกอีกรอบนึงหักตรงขึ้นไปตรงเส้นที่เราเล่นจากเลี้ยวซ้ายเข้าไปเข้าไปแลนเขียว
ดำดำอ่ะแลนเขียว
ไปทางเส้น
สี่แยกมีมีรถไหมคะใคร
ตกแคปกับวอตอู่อู่อู่วอตนะ
มึงไอ้รถเขาออดี้ป้าคันสีขาวรถเขา
จี ที โอ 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 เสียหลักนะที่
สีขาวของใคร
ที่ซ่อมรถ
ของใคร
รถตรงหักไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปใต้
อยากแต่งรถอะขอไปแต่งรถ
ขวาไปที่แลนเขียว จี ที โอ
แต่งอยู่อย่างนั้น
แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงเลี้ยวซ้ายไปแล้ว
ไม่ใช่เออไม่ใช่ใช่
ตรงยาวนะตรงยาว
โอเคครับ
ขวาไปหน้าโรงพยาบาลแฟม
เห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ขึ้นลงขึ้นลงบอกหน่อยขึ้นลงบอกหน่อย
ขวาไปหน้าโรงพยาบาลแฟมตบอยู่ตบอยู่หน้าแลนเอ็นยาเอ็นยา
ไปกำลังอ้อม
หน้าโรงพยาบาลแฟมหน้าโรงพยาบาลแฟม
แลนเบบี้
หน้าโรงพยาบาลแฟมขอรถขอรถเร็ว
ไม่มีแล้วลูก
ขอรถเร็ว
ไม่เห็นมีพวกเราเลยวะ
ตรงข้างแลนเบบี้บีข้างแลนเบบี้บีปิ้งไก่แล้วปิ้งไก่แล้วตอนนี้กำลังพุ่งตรงไปที่หน้าแลนหน้าแลนแดงตรงสแควร์ตรงบูมตรงบูมสนามเด็กเล่นตู้เอทีเอ็มสนามเด็กเล่นฝั่งซ้าย
จะพังแล้ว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 
อยู่แลนแดงแลนแดงแลนแดงวอ
ศพเตรียมลงนะ
ใครไม่มีศพลง
ไม่มีศพลง
ลงไปลงไปไม่มีศพ
ยังยังยัง
รถล็อกรถ
ล็อกรถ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 
คนนึงมาตรงพี่คนนึงได้ไหมมาตรงพี่คนนึงได้ไหม
ฝั่งมาหน้าบูมแคร์คนนึงหน้าเลนแดงคนนึงหน้าเลนแดงคนนึงขอหน้าเลนแดงคนนึง
เลยตรงนี้
ไมเนอร์อยู่ตรงไหนอ่ะไมเนอร์อยู่ตรงไหน
แดงหน้าแลนแดงเห็นปะเขาซ่อมรถนะ
กำลังจะซ่อมรถมามาด่วน
ซ่อมไหนกันเขาจะซ่อม
ตรงนี้นะ
มีใครไม่มีศพ
ขอที่นะ
เอามาศพขึ้นรถหน่อย
ไหน
ดีโจโจโจ
ไหน
เราชนะแล้วหนึ่งศูนย์
เอาเอาไปไหนเอาศพไปไหนอะ
ไม่ไม่มานับศพก่อนสองสี่
ฉันไม่ได้ถือ
ศพหน้าแลนแดงมานับศพหน้าหน้าเอ็นหน้าแลน
แปดตรงนี้พี่พี่นับได้แปด
ลงมาลงมา
เก้าพี่นับได้
จับกลุ่ม
ห้าจับกลุ่มห้ารถเหลืองขาดสาม
คนนึงก็คือสิบ
รถเหลืองขาดสาม
ขาดสอง
รถแมวขาดขาดสองค่ะรถแมวขาดสอง
ครบแล้ว
นั่งนั่งนั่ง
นั่ง
สิบสองสิบสองเออสิบเอ็ด
ขาดไปหนึ่ง
ปล่อยหรือว่ายังไง
ปล่อยเลยปล่อยเลย
จะลองฝึกหนีหมอไหมล่ะ ถ้าหมอมาก็เอาลงน้ำแล้วก็ไปพักไหมลูกต่อให้หมด
หรือให้เขาไปเตรียมตัวใหม่ไหมล่ะ หมอมายังอ่ะ
บอกเลย
ไปอีกรอบ
เขาไปเตรียมตัวใหม่ไหมแล้วก็ไฟใหญ่อีกสัก
ทิ้ง
สักอันหนึ่ง
น้ำหรือว่าทิ้งไว้เลย
รอเต็มรอเต็ม
ไอ้
ให้เขาไปเซ็ตก็ได้
เราได้หนึ่งศูนย์แล้วเราหนึ่งศูนย์แล้ว
ดังนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาให้เขาไปเซ็ต
อยู่ไหน
ไฟใหญ่ไหม
หน้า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 แลนเขียวกำลังหักเลี้ยวลงไปหน้าแลนเบบี้บีหน้าโรงพยาบาลแฟมช่วยหน่อยสกัดตำรวจให้หน่อย
ตัดให้ตัดให้
ตัดให้หน่อยลงไปแล้วกลับกำลังกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมส่วนกลับตำรวจให้หน่อย
ชนแล้วหลุดแล้วก็แยกกันเลยให้หลุดแล้วก็แยก
แยกแยกให้หน่อยนะยังตามอยู่ตำรวจยังตามอยู่กำลังจะสวนกลับนะสวนกลับ
เกล ที่สามคือพาเท้า
สวนกลับแล้ว
ควรขึ้นรถไหม
หนูกำลังจะไปลงน้ำคือช่วยช่วยปัดให้หน่อยจะลงน้ำ
ช่วยเดี๋ยวช่วยแป๊บนึงอยู่
ไปริมเลตอนนี้ตำรวจกำลังตามอยู่เอากันเดี๋ยวจะเลี้ยวเดี๋ยวจะเลี้ยวลงนะ
ไปเลยมึงมึงไปเลยไปเลยไปเลยไปมันตามไม่ทันหรอก
ไปเลยไปเรียกไปเลยแยกไปเลย
แยกแยกเลยทุกคนเดี๋ยวเขา
แยกแยกแยกอีอีคิตันมึงไปหา
เดี๋ยวมันโดนจับขัดขวาง
หาทิ้งศพไปหาทิ้งศพ